มิจฉาชีพเนี่ย ชอบใช้ pattern นี้เลยครับ
อืม
ก็คือสร้าง Facebook มา Facebook เกี่ยวกับ
อ้างคนนู้นคนนี้อ้างบริษัทนู้นบริษัทนี้
ใช่อ้างบริษัทอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียง
ครับ
เสร็จแล้วจะยิง ad ใช้วิธียิง ad
อืม
ซึ่งเวลายิง ad นะครับเราไปค้นภายหลังเนี่ยมันจะไม่เจอ ad มันจะเจอแค่บัญชี Facebook
ครับ
เพราะฉะนั้น ad เนี่ย ad ที่ผู้เสียหายเห็นเนี่ยครับ
ครับ
จะโอกาสที่จะหายากมาก แล้วก็พอผู้เสียหายคลิกเข้าไปเนี่ยก็ pattern เดิมๆครับส่วนใหญ่มิจฉาชีพเนี่ยจะไม่คุยผ่าน Facebook
ครับ
ไม่คุยผ่าน Messenger
อืม
จะพาผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปคุยใน LINE
ทำไมอ่ะคุยผ่าน Messenger กับ LINE มันต่างกันยังไงเหรอครับผมอยากรู้เหมือนกัน
บางที Facebook อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องการส่งลิงก์แปลก ลิงก์อะไรพวกนี้
อ๋อโอเค
Facebook จะ detect
ทีนี้เขาก็จะพาเราเข้ากลุ่ม
เรื่อง
LINE ละ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น pattern เหมือนกัน
pattern เหมือนกัน
โอเค
ก็พอมิจฉาชีพเนี่ยพาผู้เสียหายเข้ากลุ่มไลน์ก็จะเริ่มแจ้งรายละเอียด
ครับ
อย่างที่คุณส้มบอกว่า
อืม
ชักชวนลงทุน
อืม
อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ ชักชวนโดยที่ ในช็อตแรกที่คุณส้มบอกเนี่ยก็ครั้งแรกเนี่ยที่คุณส้มโอนเสร็จเนี่ย พอคุณส้ม เหมือนกับว่าติดกับใช้ว่าติดกับแล้วก็โอนเงินครั้งแรกไป
ครับ
แล้วคนร้ายก็จะเริ่มส่งเว็บไซต์มาให้ผ
อืม
ู้เสียหายลงทะเบียน
ครับ
ซึ่งเว็บไซต์นั้นก็เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพเตรียมเอาไว้
อ่า
นึกออกไหมครับ
ทำเว็บขึ้นมาเอง
ใช่ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ไลน์คุยแบบนึง
อืม
ไลน์เห็นแล้วว่าผู้เสียหายโอนเงินเข้ามา
ครับ
เว็บไซต์ผู้เสียหายคนร้ายมิจฉาชีพเนี่ยก็จะกรอกข้อมูลไปว่าเงินตรงเนี้ยที่ผู้เสียหายโอนเข้ามาเนี่ยมันปรากฏในเว็บแล้ว มันเลยทำ
โชว์ตัวเลขเด้งขึ้นมาปุ๊บเราเลยนึกว่าอ๋อมันของจริงแล้วโอนไปปุ๊บก็ไปโผล่ตรงนั้น
ใช่ ครับ ใช่ มันทำให้ผู้เสียหายรู้สึกว่า โอนไปเนี่ยมีเงินลงทุนจริง
เออ
มีกำไรขึ้นจริงในเว็บไซต์
ครับครับครับ
ใช่
อืม
ผู้เสียหายก็เริ่มมีความเชื่อใจ
อืม
เสร็จแล้วก็ มุกที่คนร้ายใช้ในคดีนี้ก็คือพาเข้ากลุ่มไลน์ซึ่งก็เจอกันได้บ่อยๆครับในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นประเภทว่าทุกคนที่อยู่ในกลุ่มต้องทำธุรกรรมพร้อมกันต้องลงทุนพร้อมกัน
ครับ อันนี้คือหลักจิตวิทยาในการช่วยก็กดดันเป็นกลุ่มๆแบบนี้
ใช่ ใช่ครับก็จะเห็นว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีการ
มาทุกสูตรเลย
วางแผน
เออ
มาอย่างดี
ครับครับ
ครับใน
ซึ่งต้องบอกก่อนต้องให้เกียรติคุณส้มนิดนึงผมว่าคุณส้มเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์ลงทุนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังมีการ recheck อะไรต่างๆแล้วก็ยังโดนหลอกได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันหลอกกันแนบเนียนมากแบบนี้
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
คือมันทำเหมือนกับว่ามีคนลงทุนจริงอะไรจริง
ครับ
ในบางเคสเนี่ย พอยอดใหญ่ๆที่ผู้เสียหายโอนไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
เนี่ยบัญชีพวกนี้ในกลุ่มอาจจะทักไปส่วนตัวผู้เสียหายว่า ขาดเงินเท่าไหร่
เออ
เดี๋ยวส่วนขาดเนี่ย ไอตัวหน้าม้าจะช่วยโอน